มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนละครึ่ง กดรับเงินช่วยเหลือต่อเนื่องค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลัง ได้โพสต์ข้อความระบุนะคะว่ากระทรวงการคลัง พร้อมโอนเงินให้กับร้านค้าโครงการคนละครึ่ง ทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุด เริ่มวันเสาร์นี้ นายพรชัย จีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผย ว่ากระทรวงการคลังและก็ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ได้จัดทำระบบเพื่อรองรับการโอนเงินในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายให้กับผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ จากเดิมที่โอนให้ในวันทำการถัดไป เนื่องจากกระทรวงการคลังได้คำนึงถึงความสำคัญในการช่วยเหลือร้านค้ารายย่อยค่ะ โดยเฉพาะหาบเร่แผงลอย ที่จำเป็นต้องมีเงินหมุนเวียนในการค้าขายได้อย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ โดยจะเริ่มโอนเงินในวันหยุดตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยยอดใช้จ่ายของประชาชนครึ่งหนึ่งที่ได้ใช้จ่ายกับทางร้านค้านะคะ ร้านค้าจะได้รับยอดรวมโอนเข้าบัญชีที่ลงทะเบียนทุกสิ้นวันในช่วง สองนาฬิกาถึง หกนาฬิกาตามระบบชำระเงินของธนาคารค่ะ สำหรับส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายอีกครึ่งหนึ่งร้านค้าจะได้รับในวันถัดไป ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา โดยไม่เว้นวันหยุดนะคะ นอกจากนี้สำหรับความคืบหน้าล่าสุดณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสองนาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หกจุดห้า แสนร้านค้านะคะ และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คน โดยมียอดการใช้จ่ายสะสมนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท แบ่งเป็นยอดเงินที่ประชาชนใช้จ่าย เจ็ดพันสิบสอง ล้านบาทค่ะ และภาครัฐนะคะร่วมจ่ายอีก หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ยอดใช้จ่ายเฉลี่ยนะคะ สองร้อยเจ็ด บาทต่อครั้งค่ะ โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุดนะคะ อันดับแรกได้แก่กรุงเทพมหานคร สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี แล้วก็เชียงใหม่ ตามลำดับค่ะ ทางนี้นะคะ ยอดการใช้จ่ายของเมืองรองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นลำดับเช่นกันค่ะ รองโฆษกกระทรวงการคลังได้ย้ำว่าประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ และได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิแล้ว ขอให้รีบติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง รวมทั้งยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย และขอให้เริ่มใช้สิทธิ์ในการใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน ตามที่กำหนด เพื่อรักษาสิทธิการใช้จ่ายตามโครงการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ